วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายเตช บุนนาค เลขาธิการสภากาชาดไทย เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมคัดกรองสุขภาพสมอง ที่ควบคุมด้านการเคลื่อนไหว และความเสี่ยงโรคพาร์กินสัน ให้แก่บุคลากรการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย โดยใช้เทคโนโลยีคัดกรองพาร์กินสัน แอปพลิเคชัน Check พี ดี โดยมีนายกฤษดาบุญราช ผู้ช่วยเลขาธิการสภากาชาดไทย และผู้อำนวยการสำนักงานบริหารกิจการเหล่ากาชาด สภากาชาดไทย ศาสตราจารย์นายแพทย์รุ่งโรจน์ พิทยศิริ หัวหน้าศูนย์ความเป็นเลิศทางการแพทย์โรคพาร์กินสัน และกลุ่มโรคความเคลื่อนไหวผิดปกติ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทย และนายอัครวิทย์ เทพาสิทธิ์ รองผู้ว่าการด้านบริหารการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เป็นผู้กล่าวต้อนรับ ณ ห้องประชุมจารุวัฒน์ ชั้น สิบ อาคารท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานใหญ่กรุงเทพมหานคร สำหรับกิจกรรมนี้เป็นส่วนหนึ่งในโครงการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย เพื่อสำรวจประชาชนที่มีความเสี่ยงเป็นโรคพาร์กินสัน ซึ่งจัดโดยศูนย์ความเป็นเลิศทางการแพทย์โรคพาร์กินสัน และกลุ่มโรคความเคลื่อนไหวผิดปกติ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทย ร่วมมือกับสำนักงานบริหารกิจการเหล่ากาชาด สภากาชาดไทยซึ่งที่ผ่านมาสภากาชาดไทยมีการขยายผลในการจัดโครงการไปยังเหล่ากาชาดในพื้นที่ต่างๆ และในวันนี้ได้จัดกิจกรรมคัดกรองสุขภาพสมองที่ควบคุมด้านการเคลื่อนไหวและความเสี่ยงโรคพาร์กินสัน โดยใช้เทคโนโลยีคัดกรองพาร์กินสันให้แก่บุคลากรการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกิดการตระหนักรู้ในการป้องกันและชะลอโรคพาร์กินสันให้แก่บุคลากรและเจ้าหน้าที่ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ให้เข้าถึงการคัดกรองสุขภาพสมองที่ควบคุมด้านการเคลื่อนไหวและคัดกรองความเสี่ยงโรคพาร์กินสัน สุรกิจ ภูลประดิษฐ์ถ่ายภาพและข่าว เฉลิมรัตน์น้อยกลางรายงาน